ซื้อเครื่องต้มยำ มีตะไคร้ใบมะกรูด มีข่าใช่ไหมครับ เราจะต้มยำแต่เราอยากจะปลูกตะไคร้ด้วย ผมมีวิธีง่ายๆ เราก็ดึงตะไคร้เราออกมา แบบนี้ พอเราดึงตะไคร้เราออกมาได้แบบนี้ เราจะนำไปต้มใช่ไหมครับ แล้วเราจะปลูกด้วย เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ เวลาเราซื้อเครื่องต้มยำมาใช่ไหมครับ เวลาเราจะต้มเครื่องต้มยำ เราจะปลูกตะไคร้ เราตัดของตะไคร้ประมาณนี้เลยนะครับ เราตัดตะไคร้ออก เราตัดออกแบบนี้เลย เวลาเราจะปลูกตะไคร้ เราไม่ต้องเอาทั้งต้นเสียบลงไปก็ได้ครับ เราตัดแค่นี้ แล้วเราก็นำไปปลูกได้เหมือนกันครับ พอเวลาตะไคร้เขาแตกขึ้นมา เขาจะขึ้นเป็นลำต้นขึ้นจากตรงนี้ครับ สามต้น เดี๋ยวเราก็เอาไปลงดินกันเลยครับ พอเราตัดตะไคร้เราได้แบบนี้นะครับ เราก็เอาตะไคร้เราลงไปที่ดินเลยนะครับ ปักลงไปแบบนี้ ไม่ต้องกลัวว่าตะไคร้เราจะตายนะครับ พอเราปักได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็รดน้ำที่ต้นตะไคร้เรา แล้วเราก็ทิ้งไว้ เดี๋ยวตะไคร้เราก็จะแตกหน่อ เป็นลำต้นขึ้นมาครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ